สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช่อ พรรณิการ์แฉแซ่บคำพูดแท้จริงเพื่อไทยใช้เตะก้าวไกลม หนึ่งหนึ่งสองแค่ข้ออ้างเมื่อวันที่สองสิงหาคมจากประเด็นร้อนทางการเมืองเมื่อพรรคเพื่อไทยขอแยกทางพรรคก้าวไกลสลายแปดพรรคร่วมเดิมฉีก MOU ขอเป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลที่รวมเสียงข้างมากกับพรรคอื่นเองด้วยเหตุว่าพรรคก้าวไกลไม่ถอยเรื่องม หนึ่งหนึ่งสองล่าสุดช่อ พรรณิการ์แฉแซ่บคำพูดแท้จริง หนึ่งหนึ่งสอง แค่ข้ออ้างโดยในรายการแฉวันที่สองสิงหาคมได้เชิญช่อ พรรณิการ์ วานิชอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า แบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคอนาคตใหม่และนต.สิทธาธิวารีมาเป็นแขกรับเชิญพูดคุยถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในตอนหนึ่งช่อ พรรณิการ์ได้มีการพูดถึงเรื่องการพูดคุยหาแนวทางการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่ผลออกมาว่าไม่สำเร็จและเป็นอันต้องแยกย้ายกันไปเพราะทางพรรคก้าวไกลไม่ถอยให้เรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง เรื่องนี้ช่อ พรรณิการ์เผยว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลรอคำตอบมาโดยตลอดกับการที่บอกว่าให้ยอมลดเพดานถอยเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง ว่าจะให้ถอยอย่างไรมีแนวทางให้ปฏิบัติอย่างไรพรรคที่มีนโยบายไม่เอาเรื่องแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง นั้นชัดเจนมาตั้งแต่ต้นก่อนเลือกตั้งแล้วเราไม่สามารถบังคับให้พรรคอื่นมาเห็นด้วยกับการแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ได้พรรคใครพรรคมันวันนี้คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลพูดไว้ชัดเจนแล้วในการแถลงข่าวซึ่งตรงกับที่ดิฉันแอบโทรไปคุยแล้วรับทราบมาว่าเขาคุยกันอย่างไรก็คือพรรคก้าวไกลเขาพูดเปิดเผยนะว่าเขารอวันนี้เขาไม่ได้เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลแล้วส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยให้เพื่อไทยไปเจรจามาว่าที่บอกให้ถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถอยอย่างไรรูปธรรมคืออะไรตกลงต้องถอนออกหรือว่าไม่เสนอในระยะหนึ่งปีไม่เสนอในระยะสี่ปีหรือจะต้องทำอย่างไรถึงจะบอกว่าพอใจแล้วพร้อมโหวตให้รอไปจนถึงวันนี้ไม่ต้องรอแล้วเพราะเขาเตะเราออกมาเป็นฝ่ายค้านแล้วไม่เคยมีการกลับมาพูดกับที่ประชุมแปดพรรคหรือกับพรรคก้าวไกลว่าตกลงเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง จะทำอย่างไรวันนี้ในการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยพูดเรื่องออกมาชัดเจนว่าเป็นเพราะว่าพรรคก้าวไกลมีหนึ่งหนึ่งสองก็เลยไม่มีใครจะร่วมต่างๆนานามันก็ทำให้ประชาชนทั่วไปคิดว่าแล้วทำไมไม่ถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะในตอนแรกบอกให้ไปเจรจาถ้าถอยก้าวไกลก็จะได้ร่วมรัฐบาลต่อไปย้ำอีกครั้งวันนี้ที่ประชุมที่พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลคุยกันไม่มีการยื่นเงื่อนไขเรื่องถอยหนึ่งหนึ่งสองแม้แต่คำเดียวไม่มีการพูดเรื่องนี้แม้แต่คำเดียวเข้าไปก็คือบอกว่าทุกคนเขาไม่เอาคุณนะถ้ายังมีคุณอยู่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะฉะนั้นเชิญออกไปเหมือนกับแจ้งให้ทราบ ย้ำอีกครั้งดูปากดิฉันอีกรอบวันนี้ไม่มีการยื่นเงื่อนไขให้กับพรรคก้าวไกลเรื่องหนึ่งหนึ่งส พรรคเพื่อไทยไม่ได้พูดเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยบอกให้ก้าวไกลออกไปซะเพราะพรรคอื่นไม่ต้องการคุณถ้ายังมีคุณอยู่ไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนที่เราพูดมาโดยตลอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด สองถึงสาม เดือนว่า หนึ่งหนึ่งสอง เป็นข้ออ้างเป็นแค่ข้ออ้างที่จะเอาเราออกจากสมการจัดตั้งรัฐบาลขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ